เหรินเจียนผูถี จิตโพธิในมวลมนุษย์ นี่เป็นคลิปข่าวจากไต้หวัน เดือนห้า วันที่สามสิบ ซึ่งเป็นข่าวว่าคนไต้หวันเริ่มติด
现在此时啦，
เชื้อโควิดอีกแล้ว
肺炎疫情 COVID 十九，
อันนี้เป็นเสียงของท่านธรรมาจารย์
台湾也很紧张
แต่ละโรงพยาบาลต้องเตรียมพร้อมรับ
啊。这几天呐、啊，
คนไข้รายใหม่
也跟着台北赵院长他们呐、啊，也在分享，听他们的真正的感觉
ทางโรงพยาบาลฉือจี้ซึ่งมีอยู่เจ็ดแห่งทั่วประเทศไต้หวัน
很不舍，很疲倦，赵院长，
ต้องเริ่มเตรียม
但是呢，
ห้องไว้รองรับ
他很细心，而且呢，他抱了那一份菩萨医王菩萨气。
นี่เป็นผอ.โรงพยาบาล
这个时候，
ต้องเริ่มเตรียมตัว
我们的医疗呢，
เตรียมห้อง
很快速清理出空间，
เพื่อให้มีห้องรับรองคนไข้รายใหม่เข้ามา
这重新呐、啊，在隔间呐、啊，重新再整理，
และต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือ
也很感恩我们慈济的
รองรับ
院长，好几次都跟我说，很感恩慈济的
ผอ.โรงพยาบาลก็ขอบคุณอาสาสมัครฉือจี้ที่มีจิตโพธิสัตว์
菩萨要隔间这
เข้ามาช่วย
病房要重新呐、啊，
เพราะว่าต้องขนต้องแบกต้องติดตั้งอุปกรณ์มากมาย
要隔，还要很很严密的做到了
และทำด้วยความประณีตบรรจง
那样的隔离隔离。所以啊，感恩慈济人呐、啊，我们的慈诚委员家庭，
ท่านธรรมอาจารย์ขอบคุณจิตสำนึกของชาวฉือจี้
感恩林居士，
แล้วก็มี
他
พวกฆราวาส
很发心，愿意在这个关头，
ยินดีมาทำด้วย
他还要愿意，
จิตสำนึกจิตอาสา
还要去付出，叫我如何
มาเสียสละ
不感恩啊？真的呢，真诚
ท่านธรรมาจารย์ขอบคุณ
感恩啊！所以呢，天降大任呐、啊，
แม้ว่าจะเกิดภัยพิบัติอย่างนี้ผู้คนก็ยังออกมา
人皆有责。这个时候，这
แบ่งเบาความรับผิดชอบ
我们医疗同仁都有。
这样的观念，
นี่คือ
没有逃避，
กลุ่มก้อนบุคลากรทางการแพทย์
勇于承担，
นะไม่ใช่เพียงหลบหลีก
还要呢，
หนีแต่ยัง
花更多更多的
หันหน้าเข้ามา
精神体力，
รับภาระ
有志一同
และยังจะต้องแบกรับ
啊，
ความรับผิดชอบต่อเนื่อง
看落是真不甘，也很感动啊！
ทำให้ท่านรู้สึกประทับใจมาก
承担起了这样的使命啊，真的要有那一份的
นี่เป็นผอ. โรงพยาบาล
很真诚。看到了
ต้องเผชิญหน้าทั้งหมอทั้งพยาบาล
我们的护理医师那样很轻柔，不只是说
แต่ละโรงพยาบาลก็พยายาม
愿意说说来的照顾啦，
ลงรายละเอียดเอาใจใส่
很有人文、
มี มนุษย
人文品质啦的抚慰的照顾，
วัฒนธรรม ไม่ใช่ว่ารับเข้ามาแล้วก็ปล่อย
照顾
ทิ้ง
这一群啊病患。
นั้นคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคโควิดเนี่ยต้อง
这两天看到了媒体，
เพิ่มความเอาใจใส่
那这媒体呢有很多的大报
แล้วก็
刊登了
ข่าวทางหนังสือพิมพ์ก็
一位孕妇，
ระเบิด
这
ข้อมูลออกมามากมาย
这位孕妇呢是要生产的
บางบางรายก็
怀孕的妇女
เป็นโควิดด้วยและยังมี
确诊，
เด็กที่เตรียมคลอดในท้องด้วย
所以啊，要赶快
บุคลากรก็ต้องรีบช่วยเหลือจัดการ
剖腹生产。还有呢，还有一位我们的医师啊，
มีอีกรายหนึ่งก็ บอกว่ามีคนไข้เนี่ย
他很不舍。
肺炎的严重程度哦，是进展到
ป่วยไม่สบายพยายามรักษายังไงก็ไม่หาย
急性呼吸窘迫症，
แล้วว่า
因为在一个极度缺氧的状况下，
เชื้อลงปอดแล้ว
呃，很快速就是心肺有衰竭的迹象，一度还有急救将近有三十分钟。
งั้นทางญาติพี่น้องก็เลยบอกว่า เข้าใจความมุ่งมั่นของทางการแพทย์
医疗资源的的运用哈，呃，不得不做一些决策，因为家人的良善，呃，把
แล้วก็ทาง
把这样子的一个医疗的资源是让给
ทางบ้านก็เข้าใจว่าได้พยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว
更需要的人，所以我那时候就是痛哭一场啊，
ก็เลย
呃，就
ยอมเสียสละ
没有办法去控制自己的情绪。
แล้วก็
家里的人呐、啊，也很有爱心，
บริจาคอวัยวะของผู้ที่กำลังจะจากไปเนี่ย
认为不要再浪费资源，这种真正的是多么难以描述啊！
ให้กับคนอื่นได้ใช้ด้วย ท่านธรรมอาจารย์ก็ซาบซึ้งประทับใจ
亲人的
จิตวิญญาณของผู้ที่กล้าเสียสละ
无奈，医师的不舍，这两相情。
真的是无奈呀。
เป็นเรื่องที่ท่านซาบซึ้งมาก
这就是生命无常，
งั้นตอนนี้ บุคลากรที่ลุกขึ้นมา
在呼吸间，
แบกรับภาระมากที่สุดก็คือบุคลากรทางการแพทย์
是人生总是这样。
สมควรแต่การเคารพยกย่อง
毋甘咱的医疗的系统吼，
โดยเฉพาะกลุ่มก้อนผู้ที่ต้องแบกรับภาระต่อเนื่อง
人人辛苦，不只是台北，也开始呢，台中
โรงพยาบาลที่
简院长啊，
ไถจงของฉือจี้เนี่ย
也开始呢，很细心，
ก็ต้อง เริ่มต้นกั้นห้อง
就准备了
เตรียมรับ จำนวนคนไข้ที่เพิ่มมากขึ้น
空间，也是同样呢，很周密的
นี่ก็เป็นผอ.
把病房他亲自，
แซ่เจียน
他也说他是要走入第一线，
ท่านก็พร้อมที่จะเดินหน้าเป็น
去承担起这一波要接触病患的
กลุ่มแรก ที่จะ รองรับ ผู้ป่วยโรคโควิด
这种很勇敢、
True Bravery ยงกัน
慈济的使命。
มุ่งมั่นกล้าหาญ
还有大林也是，
ถือว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญ
赖
และยังมีโรงพยาบาลอื่นๆที่ต้าหลิน
院长也是呢，跟我们的医疗系统每一科都已经
ก็แต่ละโรงพยาบาลก็เตรียมพร้อมแล้ว
做很周密准备了，啊，看到了
ท่านได้เห็นสิ่งเหล่านี้ท่านก็รู้สึกมีความซาบซึ้งใจ
所有的院长们呐，这样的用心，
แล้วก็เห็นบรรดาผอ.โรงพยาบาลต่างๆช่าง
我们的花莲
มุ่งมั่น
也是很严密，
เตรียมงานอย่างละเอียด
他们也都是够修厚，但愿呢
ท่านก็เลยอยากจะขอให้
守护好花莲，这也都是很尽心力。医疗系统总是呢用心，也要感恩
ทุกคนดูแลตัวเองด้วย และยังมีพวก
我们的智空菩萨，
อาสาสมัครจิตอาสาชาวฉือจี้
要做这个面罩，
ออกมาช่วยกันทำหน้ากาก
日夜赶工，为了要保护医护人员，保护所有所有的，又看到了慈诚队了，那样投入哦，帮台南呐、啊、做户外的筛检的
ป้องกันเชื้อ อืม
简易
ที่ไถหนันก็ยังจะต้อง
屋，慈济人啊，也要马上
สร้างห้องใหม่รองรับ ก็ต้องว่าเป็นไปทั้งทั่วเกาะไต้หวันแล้ว
去做。所以感恩慈济人
ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
南北一致，没在慈济人，
ทางฉือจี้เนี่ยช่วยแล้วก็ถึงขนาด
慈济人呐、啊，
สร้างห้อง
付出付出无所求，
เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยเลย
还要说
คือไม่ใช่แค่เพียงให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนแล้ว
感恩呐、啊，这是偌尔真实的世界，
ยังจะต้องขอบคุณผู้ที่มารับบริการด้วย
偌尔水啦的人间，真正是
นี่เป็นช่วงเวลาที่มีความงดงามที่สุดของการ
真水真水。还是要跟大家说，
เสียสละ ช่วยเหลือรับใช้
家己自己顾好好就对啦。
ท่านก็เลยขอให้ดูแลตัวเองดีๆด้วยเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุด
我们呢，这个时候啦，要关情顾后，不只是要顾好自己，
นอกจากดูแลตัวเองแล้ว
还要呢关心顾好，
เรายังต้องดูแลคนรอบข้างด้วย
那就是叮咛大家，
ท่านก็ขอเตือน
关怀呢周边的人，
ตัวเองแล้วก็ดูแลคนรอบข้าง
提醒人人保持距离，提醒人人呢
เว้นระยะห่าง
就喷喷呐，
ล้างมือ
洗洗手，喷喷呐身体的周围，
แล้วก็ ใช้ น้ำแอลกอฮอล์พ่นฆ่าเชื้อ
这都是我们现在
นี่คือทั้งหมดที่วันนี้ท่าน
能尽到的
ได้เห็น
医疗菩萨，
แล้วก็ขอชื่นชมจิตสำนึกโพธิสัตว์
还是呢锲而不舍，
ของหลายๆฝ่ายที่
勇敢投入。最重要就是守护好自己，
กล้าเดินออกมาช่วยเหลือสังคม ดูแลตัวเอง
尽心力哈，
และยังมุ่งมั่นพยายาม
这一波的疫情，
ช่วยเหลือเพื่อให้การระบาด
真正的名副其实啊，
ครั้งใหม่นี้ สามารถลุล่วงผ่านไปได้
在呼吸间的生命，实在是很不舍啦。不过呢，不过看到人生的真情，
แต่นี่แหละก็คือความเป็นจริงของชีวิต
那就是很美，
นี่แหละเป็นความงดงาม
不顾自己，
ไม่ใช่เอาแต่เรื่องดูแลตัวเอง
总是呢为了抢救生命的
ยังจะต้อง มุ่งมั่น
真诚，
รีบที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างมีจิตสำนึกด้วย
真的是很感恩，发挥了这一份的生命价值。
นี่แหละคือการ ยกระดับ
当医师，
คุณค่าของชีวิต
当护士，
เป็นหมอเป็นพยาบาลและเป็นจิตอาสาด้วย
那尽了他当初要当医师做护士，那个时所立的心愿，
นี่แหละคือการยกย่อง
他们都做到。
อาชีพ
他们
ผู้ที่ลุยหน้าเข้าหา
这个时候没有逃避，
คนไข้ไม่หลบ
总是尽心力。
และยังเดินหน้าเข้ารับผิดชอบ
这都是平常我在说的，哈，大家要感恩自己的
นั้นขอให้ทุกๆคน
生命价值，
ขอบคุณ
有做到了，
คุณค่าชีวิตของแต่ละคน
就要自我感恩，
ใครทำได้คนนั้นก็ ซาบซึ้งตนเอง
不只是自我感恩，人人都应该像这样的慈悲勇者。
และขอบคุณคนรอบตัวเราที่เขากล้าออกมารับผิดชอบด้วย